บรรยากาศยามเช้าอยู่ห้วยกุดค้าวพี่น้อง
นี่ไงนี่ตรง
เอาวิว
ก็โคก็ขา
สวยๆ บรรยากาศดีๆ ลมเย็นๆ ฝากพี่ฝากน้อง
ก็โคก็ขา
สำหรับเช้านี้ก็แล้วกัน
ของหนูได้
ทุ่งไร่ทุ่งนา
นี่ของหนูได้แค่นี้
มันก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
อุ้ยได้ พ่อจะมาจากไหน อย่างเยอะค่ะ
เย็นลมว่อยๆพี่น้อง
นี่มาดู
เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ
ใหญ่จนเราใส่ไม่ได้อ่ะ ใส่ตะกร้าได้แล้วใส่
ฝั่งนั้นก็สิเห็นเถียงนาพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า
ทำไมไม่
สวยๆ
ไปโยงเนี่ยโอ้
อันนี้ก็สิเป็นเรือตาล นะครับ
มันเหมือนช้อนของยักษ์เลย
สมัยนี้หาเบิ่งยากแล้ว
ใช่ พ่อรถมาข้างหลังอ่ะ
เออ เดี๋ยวพ่อพาไป
เรือ ถ้าเราไปนั่งบนเรือเนี่ยพาไปนั่ง แต่ว่าเด็กไปไม่ได้นะมีแต่ผู้ใหญ่ไปได้
เป็นเรือตาลแบบโบราณ <laughs> หาขี่ยากแล้วอ่ะ ขึ้นไปนั่งลูก ขึ้นให้พ่อดูหน่อย คุณลูกข่อย เป็นพรีเซนเตอร์ให้เด้เดียว พู้น นั่งเรือตาลสวยงามเลยลูกข่อยคือเก่งแท้วะ เรือโบราณ นี่ล่ะคือเรือโบราณพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเรือโบราณ
เต็มแล้ว
ก็คือเรือตาล เรือโบราณ ก็เป็นวิวงามๆต้นตาล ทางพู้นก็สิเป็นบ้านคน ทางนี้ก็สิเป็นห้วยน้ำนะครับ สวยงามอย่าง อลังการเลย
ถ้าเราไป
ธรรมชาติมันก็สิสวยงามแบบนี้ล่ะพี่น้อง
ลงไปกดช่องนี้
เห็นบ่ สองข้างฟากฝั่ง นี่เป็นฝายน้ำล้นนะครับผม สองข้างฝั่งนะครับ ถนนเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา สามล้อพาสิเพลินมื้อนี้ มาฮอดอยู่นาเพิ่นก็สิวิกหินเล่นตามประสานะ สาอยู่นานี่ล่ะพี่น้อง ตามประสาเด็กน้อยหั่นล่ะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณครับ กดติดตาม
บ้านยายเพิ่ม
ทำสวยๆ ก่อน อย่าเพิ่งโยน ขอบคุณค่ะ สวยๆ ครับ ขอบคุณค่ะ